ดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอนะครับ งานใบดันนะครับสวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับนัดมีรถราคาย่อมเยานะครับตัวนี้ราคาถูกๆเลยนะครับด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับเราขายตามสภาพก่อนนะครับเครื่องเกียร์นะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับยางสวยทั้ง4เส้นนะครับคันนี้ราคาเพียง 249,000 บาทนะครับงดต่อรองนะครับใบดันชิ้นเดียวนะครับรถไม่ผุนะครับรถลูกค้าเดิมเขาเอาสีดำพ่นมานะครับเอาสีดำทาล้อมานะครับท่อนคลัตช์มีการตัดท่อนแล้วนะครับใช้งาน 3,163 ชั่วโมงนะครับท่อนท้ายนะครับสวยๆเพลาท้าย PO เต็มนะครับรถไม่มีจุดรั่วซึมครับไปช่างน้อยดันไปดันกลับครับ ใบมีดระบบไฮดรอลิกครับ3สูบนะครับพวงมาลัย power นะครับเครื่องยนต์เป็น direct injection ครับ2เพลา4 wheel ครับเคลื่อน4ล้อระบบเกียร์เป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอย four wheel ครับ four wheel ทำงานครับทีนี้ แรงมากๆครับดูครับควันไม่มีไหลนะครับ ใครสนใจนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับไปไว้พ่นยานะครับราคานี้นะครับถูกๆเลยนะครับรถจดทะเบียนปี54เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับคันนี้ไม่มีหางนะครับด้านหน้าชิ้นเดียว 249,000 บาทนะครับราคานี้ออกไวนะครับยางสวยด้วยนะครับ งานดันครับ เดี๋ยวเขาปั่นท้ายครับปั่นเลย ครับเผาท้ายทำงานปกติครับ ตัวนี้ไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอนะครับ งานใบดันนะครับ ล้อแน่นๆนะครับคันนี้นะครับใครได้ไปถือว่าสภาพสวยๆนะครับรถสภาพนี้ถือว่าประมาณ 80% ขึ้นนะครับตัวนี้ราคา 249,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบใบดันชิ้นเดียวนะครับสนใจมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับใครคลิปรักฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาที่ 0918611191 นะครับขอบคุณครับ